Hello สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการปั้มไลค์ Facebook นั่นเองค่ะ ทำไปแล้วนะคะ account ไม่โดนเด้งไม่โดนแบน เพราะว่าวิธีนี้ถูกกฎ Facebook 100% เนื่องจากอุ้มมาทดลองมาแล้วนะคะ และทดสอบใช้เวลามาเป็นปีๆ ดังนั้นนะคะกล้าการันตีนะคะว่า account ยังปลอดภัยเหมือนเดิม ส่วนวิธีทำนะคะจะทำยังไงติดตามได้เลยค่ะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดโปรแกรม LINE ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ ไปตรงเพิ่มเพื่อนเนาะ แล้วก็พิมพ์ @ปั๊มfollow นะคะ เป็นบริการจากทางร้าน Follow ไทยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาเริ่มคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ และนี่ก็คือราคาโปรไลค์ Facebook นะคะ บัญชีคนต่างชาติค่ะ เริ่มต้นนะคะที่ 100 ไลค์นะคะ เพียง 59 บาทเท่านั้นนะคะ ไปจนถึง 50,000 ไลค์กันเลย ส่วนวันนี้นะคะ อุ้มจะซื้อที่ 1,000 ไลค์ค่ะ ได้แถมฟรีอีก 100 ไลค์ด้วยนะพอเราเลือกราคาหรือแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้นะคะ ซึ่งเป็นรูปภาพ QR code ค่ะ เอาไว้สำหรับสแกนจ่ายเงินนะ เพื่อนๆก็แค่เซฟรูปภาพนี้ลงเครื่อง จากนั้นนะคะนำภาพนี้ไปสแกนจ่ายในแอปธนาคารได้ทุกธนาคารเลยค่ะ โอนเงินแล้วนะคะ ก็แจ้งสลิปกับแอดมินได้เลย เพื่อที่แอดมินนะคะ จะเริ่มงานให้เราทันทีเลยค่ะ ค่ะ เริ่มจากนะคะ เข้าโปรแกรม Facebook ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ไปเลือกรูปภาพมา1รูปภาพนะคะ แล้วก็กดคำว่าแชร์ด้านล่างค่ะ จากนั้นนะคะ เลื่อนไปหน้าขวาสุดนะคะคำว่า more ค่ะ แล้วก็คลิกคำว่า copy link ค่ะนำลิงก์ที่ได้นะคะ มาส่งให้กับแอดมินผ่านทางแชทไลน์แบบนี้ได้เลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะ 111 ไลค์ค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดขยับไปที่ 1,000 ไลค์แล้วค่ะเพื่อนๆ เวลามีคนมาไลค์รูปภาพเรานะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ เราก็สามารถดูได้นะว่าใครบ้างที่มาไลค์รูปภาพเรา จนถึงตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราก็ขึ้นครบแล้วค่ะ พอยอดไลค์รูปภาพเราขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะส่งงานให้เราดูแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งค่ะว่ายอดเนี่ยขึ้นครบแล้ว ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นบริการที่ใส่ใจจากทางร้านมากเลยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนปั้มไลค์ Facebook ค่ะ จากในคลิปนะคะจะเห็นว่ายอดไลค์ Facebook ทยอยขึ้นจริงด้วยค่ะ แบบไม่จกตาเลย ซึ่งร้านนี้นะคะเขาของจริงเลยเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวถูกหลอกเนาะ หากใครสนใจนะคะ สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @ปั๊มfollow ค่ะ รายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างเลย เวลาเพิ่มเพื่อนนะคะ อย่าลืมพิมพ์ @ ด้านหน้าด้วยทุกคน ร้านนี้นะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตลอด 24 ชั่วโมง เรามีแอดมินนะคะ คอย support เพื่อนๆตลอดเวลาเลยค่ะ ทักมากี่โมงก็ได้เลย เอาละค่ะ ส่วนใครที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วชื่นชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในส่วนของวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ